เรียบร้อยอีกแล้วกับเกมภูตจิ๋วไม่เคยทำให้ผิดหวังจริงๆโอ้โหจากทุนหลักร้อย ทุนแค่700 บาทเท่านั้นนะเพื่อนๆใช้สติในการเล่นตอนนี้เท่าไหร่โอ้โหให้ตายเถอะ 20,000 แล้วเรียบร้อย 20,000 กันเข้าไปแล้วโอ้โหสุดยอด ติดตามเพจของพวกเราได้แล้ววันนี้ สวัสดีเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Thunder Slot เหมือนเดิมนายสายฟ้าคนนี้ให้เสียงภาษาไทยมาวันนี้ภูตจิ๋วอีกแล้วไม่ได้เล่นกันตั้งนานไม่ได้เล่นกันมานานพอสมควรเว้นกันไปกับทุน700 บาทวันนี้ทุน700 บาทภูตจิ๋ว leprechaun Riches มาดูกันว่าวันนี้จะยังไงจะขนาดไหนด้วยทุน700 บาทมาอู้หูย ยังไง เข้าไหม โอ้เรียบร้อยเจมาถือว่าสวยงามสวยงามยังไงต่อโอ้โหไม่เข้านะเพื่อนๆไม่เป็นไรมาดูกันต่อไปขอบคุณมากๆนะเพื่อนๆที่ให้การต้อนรับพวกเรากันเป็นอย่างดีกลุ่มปั่นให้จำตามทุกเว็บขอบคุณมากๆให้การต้อนรับตอนนี้สมาชิกในกลุ่มหลายร้อยคนแล้วโอ้โห เยอะมากๆ 200-300 คนให้ตายเถอะไหนจะกลุ่มเทเลแกรมอีกกลุ่มเทเลแกรมเข้ามาพูดคุยกันได้เรื่อยๆเข้ามาแชร์กันว่าวันนี้เพื่อนๆเล่นเกมไหนแล้วแตกเราก็จะมีแนะนำว่าช่วงเวลาหรือเกมไหนมันเข้าดีเราก็จะแนะนำแชร์โดยไม่มีกักกันเลยทริคแนะนำสูตรต่างๆช่วงเวลาที่เล่นมีหมดในนั้นกลุ่มเทเลแกรมและ Facebook ปั่นให้จำตำทุกเว็บ มาเข้าเกมกันต่ออีกสักหน่อยทุน700 บาทนะเพื่อนๆ700 บาทถ้วนตอนนี้เท่าไหร่เอ้า scatter มาอีกแล้วเพื่อนๆยังไงเข้าไหมอีกหนึ่งอันอีกหนึ่งอันเท่านั้น scatter เรียบร้อยเรียบร้อยเพื่อนๆสวยงาม scatter มาตั้งแต่ต้นเกมไม่กี่นาทีอีกแล้วภูตจิ๋วไม่ทำให้ผิดหวังอีกแล้วโอ้โหมา15 ครั้งตามที่รู้กันตามที่เพื่อนๆหลายๆคนได้ไปลองกันมาลองดูภูตจิ๋ว15 ครั้งให้ตายเถอะโอ้โห เวลาดีอีกแล้วมา อุ้ยสวยงามจังหวะแรกเน้นคูณนะเหมือนเดิมนะเพื่อนๆเพื่อนๆคนไหนเพิ่งเข้ามาดูก็ลองดู เกมนี้พอเข้าหน้า scatter หรือหน้า free spin มันจะคูณไปเรื่อยๆแบบคลาสสิกนั่นเองโอ้โหสวยงาม เน้นคูณเน้นคูณให้เยอะเข้าไว้ ยังไงยอดโอ้โหสวยอีก12 ครั้งมาดูกัน ไม่เข้าไม่เป็นไรทุนเราลดลงมาเล็กน้อยเล็กน้อยไม่เป็นไรเดี๋ยวเราอาจจะได้คืนก็ได้มาลุ้นกันมาดูกัน8 ครั้งสวยงาม500เรียบร้อยเพื่อนๆ500จากทุน700 บาทมาดูยังไม่สิ้นสุดแค่นี้เหลืออีกตั้ง7 ครั้งอีกมากมายเหลือเกินมาโอ้โหคูณ4แล้วเห็นไหมเพื่อนๆทางด้านขวามือภูตจิ๋วคูณ4เรียบร้อยสวยงาม20 80โอ้โหตอนนี้เท่าไหร่ ยังได้โอ้ย5 ครั้งมาลุ้นกัน597 600ยังไงอีก3 ครั้งภูจิ๋ววันนี้จะขนาดไหน scatter ครั้งแรก โอ้โหเรียบร้อยเข้าถือว่าเข้า600มาลุ้นกันต่ออีก2 ครั้งมาดูโอ้โหลุ้นมากๆลุ้นมากๆ scatter รอบนี้ ยังอยู่สวยงามเนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมเห็นจังหวะวายไหมโอ้โหนี่กระฉูดเลยจังหวะเดียวเห็นไหมจังหวะเดียวเกือบจะถอดใจแล้วโอ้โหเรียบร้อยวายมาเป็นแผงรางวัลก้อนโตเรียบร้อยภูจิ๋ว400จังหวะเมื่อกี้จังหวะเดียว468 บาทให้ตายแต่โอ้โหทุนเรียบร้อยทุนทะยานไป 1,000 บาทเรียบร้อยจากทุน700 บาท จังหวะแรก scatter วันนี้ มาเร็ว มาแต่ก็ได้นะมาเร็วถึงจะไม่โหดมากยอดไม่ต่อเนื่องแต่ก็ถือว่าได้ เรียบร้อยเพื่อนๆปรับ bet กันไปปรับ bet ตามสูตรกันไปยังไงมาดู bet ตามสูตรเลย เรียบร้อยทุนเรามี 1,000 บาทก็ต้อง40เหมือนเดิมย้ำทุกคลิปใช้สติในการเล่นอย่าเพิ่งปรับ bet เยอะนะเพื่อนๆที่อย่างที่ย้ำกันทุกคลิปที่ผ่านมาทุก EP ตอนนี้ 1,000 bet ก็ต้อง40จัดไปมาดูกันต่อเรียบร้อยขนมปังมาสวยงามสวยงามขนมปังยังไงต่อ โอ้โห วาย ลุ้นมากๆลุ้นมากๆอย่าเพิ่งปรับ bet มั่วซั่วนะเพื่อนๆใช้สติในการเล่นอย่าใจร้อนมาลองไล่ค่อยๆไล่กันขึ้นไล่ตามสูตรกันไปเรื่อยๆมาดูกันอย่าเพิ่งใจร้อนขาดสติไปปรับ bet เยอะหมดนะเพื่อนๆหมดภายในไม่กี่ตาอึ้งเลยนะงงเลยนะบางคนเจ๊งกันไปเรียบร้อยแล้วมาโทษเกมนะเพื่อนๆโทษเกมอย่างเดียวไม่ได้มันต้องดูหลายๆอย่างหลายๆองค์ประกอบเราต้องมีดวงมีเงินมีดวง ที่สำคัญคือมีสติย้ำตลอดนะเพื่อนๆคำเตือนในทุกคลิปที่เราลงเรามีคำเตือนให้เสมอว่าเราไม่แนะนำให้ทำตามทั้งหมดนะไม่แนะนำให้ทำตามทั้งหมดเราเป็นแนวทางscatter มาอีกแล้วเพื่อนๆยังไงต่อสวยงามวายมาสวยเรียบร้อย scatter มาอีกแล้วครั้งที่2ของวันนี้ให้ตายเถอะโอ้โห ให้ตายสวยงามสวยงามมากๆครั้งที่2ใช้เวลาไม่นานเหมือนเดิมไม่ถึง10 นาทีอีกแล้วนะเพื่อนๆโอ้โหมาลุ้นกันมาดูกันคูณ1มา กิจกรรมนะเพื่อนๆกิจกรรมแจกเครดิตฟรี100 บาทยังเว้นอยู่นะ ยังเว้นอยู่เพื่อนๆที่ตามกันมาตลอดตามจากช่อง Thunder Slot ช่องแรกช่อง2จนมาถึงช่องนี้ยังเป็นคนเดียวกันนายสายฟ้าคนเดิมคนเดียวกัน แจกเครดิตฟรีเราอาจจะเว้นไปนิดหน่อยเว้นกันอีกสักหน่อยเดี๋ยวมาอีกแน่ๆแจกเครดิตฟรีให้เพื่อนๆรับกันไปเลย100 บาทเน้นๆกันไปเลยกิจกรรมเราจัดกันมาตลอดช่วงนี้อาจจะเว้นนิดหน่อยนะเพื่อนๆสัญญามาแน่ๆมาเน้นๆเหมือนเดิมมาดูกันโอ้โห ยังไงทุนลดไปพอสมควรทุนลดลงไปพอสมควรไม่เป็นไร ยังอยู่ใน scatter ยังอยู่ในฟรีอยู่ยังอยู่ในคำว่าฟรีอยู่มาดูกัน free spin ครั้งนี้อีก6ครั้งอาจจะมาช่วงท้ายก็ได้เพื่อนๆมาลุ้นกัน12 คูณเข้าไปเรียบร้อยคูณ5 900 บาทสวยงามวายโอ้โหสวยงามแผงเต็มแผงเลยวายเนี่ยเพื่อนๆสัญลักษณ์วายเรามาแล้วก็ชื่นใจใช่ไหมถ้ามันมาเยอะเราก็ชื่นใจโอ้โห 1,200 บาทเรียบร้อยสวยงามยังเหลืออีกตั้ง6ครั้งให้ตายเถอะคูณ8เข้าไปแล้วเพื่อนๆได้อีก โอ้โหมันสนุกตรงนี้นะ มันสนุกตรงนี้ที่มันล่วงลงมาเราไม่รู้ว่ามันจะได้แค่ไหนในไงถังเบียร์มาสวยงาม เรียบร้อยรางวัลก้อนโตของ scatter รอบนี้สวยงาม960 บาท สวยงามมากๆโอ้โหอีกเพียบเลยอีก5ครั้งอีกเยอะอยู่ยังถือว่าเยอะมายังไงจะถึง 2,000 หรือเปล่า 2,000 ไหม โอ้โหเรียบร้อยยังไม่ทันขาดคำยังไม่ทันจบประโยคดีเลย 2,000 เรียบร้อยโอ้โห สวยงามคูณ12ซะด้วยถือว่าคูณเยอะมากๆนะเพื่อนๆเข้าหน้า free spin ถ้าคูณเกิน10นี่ถือว่าเยอะมากนะไม่ง่ายนะเพื่อนๆไม่ง่ายไปลองดูกันได้ลองดูใต้คลิปมีช่องทางเพื่อนๆเข้าไปลองดูกันได้ไปลองดูกันได้เลยใช้เครดิตฟรีก็ได้เครดิตฟรีจากการร่วมกิจกรรมจากคลิปเก่าๆยังวิ่งอยู่นะเพื่อนๆฝากติดตาม กันได้เรื่อยๆเรามีอีกแน่นอนมาลองดูได้ใต้คลิป จัดไป ลองดูเปิดประตูดวงให้ตัวเองเพื่อนๆลองดูไม่ลองไม่รู้ใช้สติในการเล่น ทุนอาจจะไม่ต้องเริ่มเยอะมากอันนี้นายสายฟ้าเล่นเป็นตัวแทนจากทุนเท่านี้มาลองดูว่าทุนเท่านี้มันจะได้ขนาดไหนเรียบร้อยปรับ bet เรียบร้อยเห็นไหมเพื่อนๆ ทุน 2,000 bet ก็ต้อง100นะใจเย็นๆอย่าเพิ่งมากไปกว่านี้ค่อยๆเราอย่าน้อยเกินไป ให้มัน balance กันแล้วก็ไม่มากเกินสำคัญให้มันกลางๆเข้าไว้กลางๆตามงบ เพื่อนๆอย่าไป วู่วามนะเน้นย้ำตลอดอย่าวู่วามเด็ดขาดมันหมดได้ในพริบตาเลยนะใช้เวลาไม่กี่วินาทีไม่กี่นาทีนะหมดได้โอ้โหวายมาสวยงาม โอ้โหมา4อันคู่เมื่อกี้แถวใหญ่ด้วยโอ้โหเรียบร้อยเพื่อนๆ 3,000 สวยงามวายยังมาอีกเรื่อยๆยังไหลมาไม่พักเลยโอ้โหสวยงามจังหวะนี้ก็สวยมากแล้ว จากเท่าไหร่จากเริ่มต้นจากทุนเท่านั้นให้ตายเถอะสวยงามโอ้โห มา 3,000 3,000 แล้วเพื่อนๆมาดูกัน สวย เจเข้าสวยงามวายมาอีกแล้วเพื่อนๆโอ้โห สุดยอดงดงามมากยังไงต่อยังไงต่อเรียบร้อยขนมปังมาอีกโอ้ยวาย ยังมาอยู่ โอ้โหไม่เข้านะเพื่อนนี่ถ้าจังหวะวายกับเกิดมาเมื่อกี้น่าจะ 5,000 ได้โอ้โหน่าจะถึง 5,000 น่าจะ แตะ 5,000 ได้ไม่ยากเลยจังหวะเมื่อกี้เสียดายจริงๆเพื่อนๆโอ้โห ลองดูเพื่อนๆเพื่อนๆคนไหนถ้าแบบเพิ่งเข้ามาดูเราเน้นย้ำตลอดว่าให้ใช้สติในการเล่น หรือเพื่อนๆอยากลองเล่นก็ลองดูใต้คลิป ไปดูกันได้เลยแล้วก็มาเข้ามาในกลุ่มได้เลยเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่เข้ายังลังเลสงสัยอยู่ว่าเราแจกเครดิตฟรีจริงหรือเปล่าพวกเรามั่วหรือเปล่า โกหกไหมเข้าไปดูกันได้เลยมี เพื่อนๆได้ไปกันหลายคนเยอะแยะปั่นให้จำตามทุกเว็บจำไม่ขึ้นใจเพื่อนๆหรือ ลองเข้ามาเลยหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาใน Facebook นั่นไงพิมพ์เข้าไปได้เลยปั่นให้จำตามทุกเว็บหรือถ้าไม่สะดวกก็ง่ายๆเลยกดที่ลิงก์ได้เลยลิงก์ด้านล่างลองดูแล้วเจอกันเลยจัดไปเน้นๆกิจกรรมเรื่อยๆทริคเทคนิคดีๆแนวทาง ความเป็นไปได้ต่างๆลองดูเรามาแชร์มาลองเล่นให้ดูว่ามันแค่ไหน ลองดูเพื่อนๆสวยงามวายสวยงามมาอย่างไงต่อตอนนี้ 3,900 บาท ถือว่าสวย10มา10เข้าเยอะมากวายมาต่ออะไรมาต่อโอ้โหวายกับ A และ J โอ้โหสวยงามตอนนี้ 4,000 ให้ตายเลยเพื่อนๆนี่ถือว่าสูงมากสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่แบบพอใจว่า เราเล่นทุนหลักร้อยใช่ไหม เล่นทุนหลักร้อยไม่เยอะแล้วมันได้ หลายร้อยหรือว่าได้หลักพันเนี่ยบางคนก็ถอนเลยถอนไปเลยเพื่อนๆเอาตามที่เราต้องการ ตามที่เรา คิดไว้ในใจนั่นแหละก็ถอนไปเลยบางที ยอดมันได้แล้วแต่เพื่อนๆอยากลองไปเรื่อยๆก็ได้แบบผมนายสายฟ้าลองไปเรื่อยๆตอนนี้ยังไม่หยุดยังไม่หยุดแน่นอนลองไปเรื่อยๆตอนนี้แต่ว่าเราต้องอยู่ ในสูตรนะอยู่ในความพอดี อย่าลอง ด้วยความโลภลองเพราะโลภมากๆไม่ได้มันเจ๊งนะเพื่อนๆเจ๊งมาเยอะ เห็นมากับตาหลายคนแล้วเจ๊งแบบไม่เหลือเลยนะไม่เหลือจากทุนตอนแรกก็สูงๆหรอกแต่วู่วามไงใจร้อน ปรับเบ็ดมั่วซั่วไง เยอะเกินไป ก็เรียบร้อยแล้วก็มาอารมณ์เสียแล้วเพื่อนๆอารมณ์เสียไปโทษเกมต่างๆไม่ได้ มันต้องดูที่ตัวเราเองเป็นหลัก ใช้สติหรือเปล่า ใจเย็นๆโอ้โหสวยงามจังหวะนี้ 3,900 โอ้โห 6,000 เข้าไปแล้วเพื่อนๆ โอ้โหไม่น่าเชื่อจากทุนหลักร้อยนะเพื่อนๆตั้งแต่ต้นคลิปไปย้อนดูกันได้ 6,000 กันเข้าไปแล้ว สวยงามมาดูกันต่อ โอ้โห ช่วงนี้นะเพื่อนๆฝนตกไหนจะโควิดอีกรักษาสุขภาพกันให้ดี ตอนนี้ต้องดูแลตัวเองกันเป็นหลักอย่าไป หวังพึ่งว่าเราจะได้รับการช่วยเหลือจากใครใจเย็นๆหวังพึ่งตัวเองเป็นหลักดูแลตัวเองกันให้ดี โอ้โหวายมาสวยงามมากๆสวยงามยังไงต่อโอ้โห 8,000 ให้ตายแต่จังหวะเมื่อกี้ 8,000 เพื่อนๆเห็นหรือเปล่าชัดๆกันไปเลยโอ้โหสวยงามยังไงจะทะลุหมื่นไหม วันนี้จะทะลุหมื่นหรือเปล่าจากทุนแค่ไม่กี่ร้อยนะเพื่อนๆมาลองดูกัน ไม่น่าเชื่อโอ้โหสุดยอดจริงๆโอ้โหยังไงเกือกม้ากับวายเข้าถือว่าสวยจังหวะนี้สวยมาก ฝากติดตามนะเพื่อนๆ ฝากติดตามผมนายสายฟ้าช่อง Thunder Slot แล้วก็ในกลุ่มพวกเราปั่นให้จำตำทุกเว็บมีสมาชิกหลายคน มีเพื่อนๆพันธมิตรหลายคนอีก 4-5 คน ลองไปดูแต่ละคนก็มีทริคดีๆ เทคนิคดีๆ ลองดูติดตามกันได้ เราไม่มั่วแน่นอนแล้วเรามีจัดกิจกรรมกันทุกคน ทุกคนจัดกิจกรรมแจกเครดิตฟรีให้เพื่อนๆอีกแน่นอนมาลองดูติดตามกันไว้ห้ามพลาดเด็ดขาด 10,000 เรียบร้อยเพื่อนๆโอ้โห ไม่อยากจะเชื่ออีกแล้ว scatter โอ้โหอีกอันเดียวอีกอันเดียวไม่ได้นะเพื่อนๆตอนนี้ 10,000 ยังไง 10,000 bet ก็ต้องสูงสุดไปเลย สูงสุดของเกมภูตจิ๋วจะอยู่ที่ 400 บาท มันจะไม่เยอะไปกว่านี้นะเพื่อนๆเราจะเพิ่มมากไปกว่านี้ก็ไม่ได้ 400 คือขั้นสุดของเกมนี้แต่ละเกม จะมีจำนวน bet ไม่เท่ากันนะเพื่อนๆแล้วแต่ อย่างเกมภูตจิ๋ว leprechaun Riches จะอยู่ที่ 400 บาทขั้นสุด บางเกมก็จะมีถึงขั้นหลักพัน หลักพัน 2,000 มากมากมายมากๆหรืออาจจะมากกว่านั้นก็มีเหมือนกันนั่นแหละพวกนั้นจะยิ่งเสี่ยงมาก พอหมุนหนึ่งทีใช่ไหมหมุนหนึ่งทีมัน 1,000 บาทอย่างเงี้ยโอ้โหเพื่อนๆต้องใช้สติมากๆนะ ใช้สติในการเล่นมากๆเราทุนน้อยใช่ไหม ทุนน้อยเราก็ต้อง bet น้อยๆสำคัญมากทุนน้อยอย่าไปเล่น bet เยอะ ไม่เหลือนะใจเย็นๆเราต้อง ตามกำลังเราอย่าใจร้อนเด็ดขาดมาดูกันเกมถึงไหนแล้ว 5,000 โอ้โห เป็นไงเพื่อนๆเห็นไหมยังอยู่ในกำไรนะถึงมันจะลงมาก็ตาม เรา สดๆเลยชัดๆสดๆเห็นไหม อีกสักหน่อยอีกสักหน่อยลองดูกันไปเรื่อยๆจะทุนแค่หลักร้อย ทุนแค่หลักร้อยเท่านั้นตอนนี้ 5,000 ยังอยู่ในกำไร เราถอนเลยก็ได้แต่ไม่เป็นไรลองดูอีกสักหน่อยมาขนาดนี้แล้วลองดูว่ามันจะสิ้นสุดแค่ไหนโอ้โห 6,000 สวยงามมากๆโอ้โหไม่เป็นไรถือว่าเยอะยังถือว่าเยอะเข้าต่อไหมเข้าต่อไหมยังไงโอ้โห สัญลักษณ์นะเพื่อนๆสัญลักษณ์เด่นๆเลยก็คือหมวกสีเขียวเห็นไหม หมวกถังเบียร์แล้วก็ ดอกสีฟ้า ดอกสีฟ้านั่นคือคูณเยอะมากๆแต่ก็ค่อนข้างยากในการที่จะได้นะ ส่วนสัญลักษณ์ Y อันนี้ก็รู้กันมีทุกเกมอยู่แล้วสัญลักษณ์ Y สัญลักษณ์คู่ เลยที่มีทุกเกมที่จะเป็นตัวคูณให้เราโอ้โห ยังไงต่อ โอ้โหสวยงามเพื่อนๆตอนนี้ทุนเรากลับมาแล้วกลับมาอีกครั้งหนึ่งทุนเริ่มกลับมาอยู่ใน สูงแล้วอยู่ในจุดสูงแล้ว 7,000 แล้วโอ้โห scatter เอามีลุ้น scatter อีกยังไง ยังไงรอบนี้โอ้โหเรียบร้อย เรียบร้อยเพื่อนๆ 7,000 กันเข้าไปแล้วโอ้ยกลับมาแล้ว scatter ได้ด้วยเอาแล้วเอาแล้วมาดูกันรอบนี้ จะแค่ไหนกัน มาวัดกันหน่อย โอ้ยลุ้นมากๆมาวัดกันรอบนี้ยังไง17 ครั้งนะเพื่อนๆเห็นไหมถ้าได้มากกว่า4อัน มันจะคูณเข้าไปอีกจะเป็น17จาก15ได้อีก2โอ้โหสวยงาม 7,500 ยังไงต่อวายมาโอ้โห ยังไงวันนี้ถือว่ามาไกลมากๆนะเพื่อนๆเห็นไหมเพื่อนๆตามมาที่ดูกันแต่แรกตั้งแต่คลิปต้นคลิปเราเริ่มชัดๆเลยนะ เริ่มชัดๆสดๆเลยว่าเราเริ่มกันที่หลักร้อยจริงๆเห็นไหมเราก็มาต่อเนื่องกันตอนนี้ก็ 7,000 เข้าไปแล้ว ทุกคลิปทุก EP ที่เราทำกัน ชัดๆสดๆเลยมาวัดกันว่ายังไงเกมนั้นๆมันเป็นยังไงเพื่อนๆก็เข้ามาพูดคุยกันได้ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะที่ติดตามกันมาตลอดโอ้โหขอบคุณมากๆจริงๆสุดยอดเลยติดตามกันมาได้ขนาดนี้ขอบคุณมากๆเราก็จะมีการตอบแทนเพื่อนๆเหมือนกันแจกเครดิตฟรีเดี๋ยวมาอีกแน่นอนเพื่อนๆไม่ต้องห่วงมาอีกแน่ๆติดตามรอดูกันได้เลยนายสายฟ้า Thunder Slot มาแน่ๆแจกเครดิตกระจายอีกแน่นอนโอ้โห 11,000 วันนี้ โอ้โหจากหลักร้อยนะ จากเงิน3หลักนะเพื่อนจากเงินจากหลักร้อยตอนนี้ 11,000 เข้าไปแล้วโอ้โหยังมีโอกาสอีก3ครั้งยังไงพูดจิ๋ววันนี้คูณ6โอ้โหสวยงามจังหวะนี้มหาศาลมากเพื่อนๆ โอ้โหเป็นไง ยิ่งคูณเยอะและยอดยิ่งเยอะยิ่งไปกันใหญ่ยิ่งบวกเยอะโอ้โหสวยงาม ยังไงวันนี้ จะสิ้นสุดที่เท่าไหร่วันนี้200อู้200คูณเข้าไปอีก 15,000 โอ้โห มากมายวันนี้พูดจิ๋วถือว่าเยอะมาก จากหลักร้อยมาหลักหมื่นได้ขนาดนี้สุดยอดโอ้โห เรียบร้อยเพื่อนๆ 20,000 ให้ตายแต่ 20,000 แล้วโอ้โห พูดจิ๋ววันนี้ ยังรักษามาตรฐานไม่ทำให้ผิดหวังเหมือนเดิมโอ้โหหลักร้อยบ้าไปแล้วเอาได้อีกเอาเข้าไปได้อีกยังให้อีก ยังมีโอกาสอีกยังไม่หมดโอ้โหเหลืออีก1ครั้ง การหมุนฟรีฟรีสปินยังเหลืออีก1ครั้งเพื่อนๆมาลุ้นกันได้ไหมโอ้โหได้อีกสวยงาม ยังไงต่อจะสิ้นสุดที่เท่าไหร่วันนี้ มาลองดูอุ้ยได้อีก40ได้น้อยแต่ก็ได้คูณก็ถือว่าเยอะแล้วโอ้โหเรียบร้อยเพื่อนๆยังไงกันวันนี้ พอดีพอดีก็ได้พอดีพอดีแล้วกันจากทุนแค่หลักร้อยนะเพื่อนๆวันนี้เราพอดีพอดีกันเท่าไหร่สิ้นสุดที่เท่าไหร่ โอ้โห 23,790 บาทสวยงามเพื่อนๆโอ้โหพอดีพอดีก่อนแล้วกันวันนี้ฝากติดตาม Thunder Slot นะเพื่อนๆขอบคุณมากๆปั่นให้จำตามทุกเว็บมาลองดูแจกเครดิตฟรีอีกแน่นอน